คุยกับใครอ่ะ
ไปทำไมลงรูปพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยมีคนแบบลงรูปพร้อมกันเลย
ใครถามมีพี่ถามคนเดียวไม่มีใครถามเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จำบทยังไม่ได้เลยไปแล้ว
ที่รัก ตัวเอง ตัวเอง ดีกัน
อ้าวกินกันอยู่
สงสารทุกเลยอ่ะ
แล้วเป็นไงหายไหม
อะไรวะ
อ๋อเหรอ เจ้าที่ใช่ไหมครับเจ้าที่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เจ้าที่
มึงบาปแน่
ก็ยังนะ
กูเดินเข้ามา ยังไม่มาดิ
เอะอะโวยวายอะไรกันนะพวกนี้
นัดนะเนี่ยเขาบอกว่าได้50,000ไลค์แล้วนะ นัดแล้วทำซีรีส์วาย
จบอะ
โอ้ อิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แตงกวาเนี่ยให้ขอได้
มึงจะชักหัวเมียเขางั้นมึงตายแน่โอ้โหเนี่ย
พี่นายปึ้งปากปากปากเลย